ชี้จอรอดูมาแล้วค่ะ คืนนี้หนูจื้นพาหนุ่มภูมิเกียรติภูมิมาอัปเดตตารางงานกันหน่อยค่ะ เห็นช่วงนี้คิวฮอตมาก จะได้เจอภูมิทั้งบทบาทผู้ประกาศข่าวในรายการสนามข่าวเสาร์อาทิตย์เวลาตีห้าครึ่งเช็คชื่อก่อนว่าหนูจื้นตื่นมาดูภูมิเล่าข่าวตลอดเลย แล้วตอนนี้เจ้าตัวก็ทำมาได้หนึ่งเดือนแล้ว ภูมิบอกว่า enjoy มาก กระแสดีสุดๆ มีแฟนๆมาชมเยอะเลยทำให้มีไฟในการทำงาน ส่วนใครที่คิดถึงผลงานการแสดงอดใจอีกนิด ละครแผนรักฉบับร้ายกำลังเดินหน้าถ่ายทำกันเต็มที่ อ้าว แต่เห็นทำงานหนักขนาดนี้เจ้าตัวดูแลตัวเองยังไงบ้างไปฟังค่ะ
ผม enjoy กับงานมั้ง ไปข่าวเนี่ยตีสาม <laughs> คือกระแสดีจนตกใจ เขาก็ทักมาเพื่อนหลายคนที่รู้จักหรือแฟนๆก็ตื่นมาดูกัน แต่พอไปอ่ะภูมิอ่านข่าวเตรียมข่าวอ่ะมันตื่นเลยนะ แต่เราก็โดบไปก่อน กินไข่ลวก เออเครื่องดื่มอะไรที่แบบ เหมือนมีวิตามินเติมกำลังได้เงี้ยเราก็กินเข้าไปให้มันมีวิตามินต่อร่างกาย กาแฟ ผมทำมาครบหนึ่งเดือน คือรับบทบาทสองบทบาทในหนึ่งวันครับ ทุกเสาร์อาทิตย์แหละ แต่เราก็จะตื่นเช้ามันไม่ชนเวลากอง ฝากทุกๆผลงานของภูมิด้วยก็คือละครนะครับผมเรื่องแผนรักฉบับร้าย แล้วก็ซีรีส์เรื่อง Rock and Soul จังหวะร็อกปาฏิหาริย์รัก แล้วก็มีบทบาทในการเป็นผู้ประกาศข่าว สนามข่าวเสาร์อาทิตย์ทุกเสาร์อาทิตย์ตีห้าครึ่งถึงหกโมงสี่สิบห้า
หนูจูนฝากทุกคนรอติดตามทุกๆผลงานของภูมิด้วยนะคะ ส่วนช่วงนี้พักกันสักครู่ ช่วงหน้ารอเจอหนุ่มกันชาลี นักแสดงจากซีรีส์ Rock and Soul จังหวะร็อกปาฏิหาริย์รัก เจ้าตัวเขาจะมา spoil guest ในคอนเสิร์ตเดี่ยวที่จะมีขึ้นเร็วๆนี้ เดี๋ยวกลับมาติดตามกันนะคะ สนับสนุนหนูจื้นโดย อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเน็ตยืนยันว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับหนึ่งสิบปีซ้อน กลับมาเบรกนี้มากันที่หนุ่มกันชาลี นักแสดงจากซีรีส์ Rock and Soul จังหวะร็อกปาฏิหาริย์รัก หนูจื้นแอบเห็นว่านอกจากถ่ายซีรีส์เจ้าตัวยังมีอีกหนึ่งบทบาทเป็นศิลปินที่มีเพลงฮิตมากมาย อย่างจากกันโดยสมบูรณ์ ล่าสุดเขาจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยว Like You Never Left กันชาลี First Album Concert เรียกว่ารวบรวมเพลงฮิตหนูจื้นเลยแอบกระซิบถามว่า guest ในคอนเสิร์ตจะว้าวแค่ไหน เจ้าตัวจะว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
ใกล้แล้วครับกับคอนเสิร์ตอ่า Like You Never Left กันชลี First Album Concert ครับผมก่อนจริงก็เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกที่จัดขึ้นมาของกันชลีที่แบบจัดเองด้วยครับ ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็จะเล่นทุกเพลงในอัลบั้มอย่างแน่นอน แล้วก็จากกันโดยสมบูรณ์เผื่อวันไหนเธอจะกลับมาไม่มีที่ไป เพลงทุกคนอยากฟังเล่นหมดเลยแน่นอนครับอ่า guest ต้องมีแน่นอนอยู่แล้ว บอกเลยว่า guest มีทั้งคนที่คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้ว กับคนที่ไม่เคยอยู่บนเวทีเดียวกันมาก่อน แต่ว่าจะได้เห็นที่งานนี้เป็นครั้งแรก ซ้อมไปบ้างแล้วเพราะว่าก็ก็ช่วงนี้ผมก็วุ่นๆด้วย แบ่งร่างนิดนึงซ้อมคอนเสิร์ตเป็นนักดนตรี อ่าถ่ายซีรีส์เสร็จตอนคืนไปทัวร์ต่อกลับมาซ้อมต่อ แล้วก็อ่านบทต่อซีรีส์ถ่ายซีรีส์ต่อเลยครับ ก็จะวุ่นวายนิดนึง เจอกันนะครับผมคอนเสิร์ต Like You Never Left ครับ
แฟนๆ ที่ชอบเพลงของกันก็ไปติดตามกันได้นะคะ ส่วนผลงานซีรีส์ Rock and Soul จังหวะร็อกปาฏิหาริย์รัก เร็วๆนี้ได้ชมกันแน่นอนค่ะ ส่วนวันนี้หมดเวลาของรายการชิดจอรอดูแล้วนะคะ หนูจึนไปก่อนนะ บ๊ายบาย
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ